สวัสดีครับ อยู่กับผู้จัดการเอ็มแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ BYD ATTO ทรี นะครับ คันนี้ลูกค้านะครับ มาเสริมหล่อด้วยชุดแต่ง Macross นะครับ สิบสาม ชิ้นเลยนะครับผมอ่ะมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าประกอบไปด้วยสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ คิ้วหน้าหน้ากระจังนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีแท็ก Macross ทั้งคู่เลยนะครับ ลูกเล่นก็จะเป็นตัวสีตามตัวรถนะครับ มีดำด้านแล้วก็ตัดแดงนะครับ นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองแพนดูไกลๆนะครับว่าหล่อขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับผมโอเคนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นกันรอยนะครับ ผมกันรอยก็จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ แล้วก็ตัดสีแดงนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ งานติดตั้งก็จะติดตั้งด้วย สาม เอ็ม บวก primer นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสปอยเลอร์ นะครับ นี่นะครับสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ผมแล้วก็คาดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็คาดเอวล่างนะครับ อ่า นี่นะผมตัวสปอยเลอร์นะครับ อ่า นี่เลยสเกิร์ตหลังนะครับสเกิร์ตหลังนะครับ ก็จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านเนาะแล้วก็ตัดแดงนะครับอ่า นี่นะครับผมรอๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดแต่ง BYD นะครับ Macross นะครับผม สิบสาม ชิ้นหล่อๆเลยนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานสเกิร์ตรอบคันนะผมงาน facelift แปลงโฉมต่างๆ งานซ่อมสีสเกิร์ตนะครับ เครื่องเสียง Hi-Res นะครับจอ Android นะครับฝาปิดท้ายกระบะปิดท้ายไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ ประดับยนต์อีกมากมายนะครับ ก็มาติดต่อเราได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกติดต่อทางไลน์แอด เฟซบุ๊ก TikTok ด้วยนะครับสวัสดีครับ